ต่อกันที่บทที่หกนะครับจะเป็นในเรื่องของสิบดวงตัวอย่างในการใช้ยามกาลชะตาทางจันทรคตินะครับเนื้อหาในการใช้นะครับการใช้ทักษะการผูกดวงยามนะครับยามกาลชะตานะครับเรารู้กันแล้วนะครับว่ามันมีวิธีการยังไงนะวันนี้นะครับในบทนี้เนี่ยครูจะมา เป็นคล้ายๆกับเป็นดวงตัวอย่างเนาะเป็นกรณีศึกษานะครับมีสิบดวงตัวอย่างซึ่ง เป็นดวงที่ครูไม่ได้เตรียมมานะครับวันนี้อาจจะเอาตามส่วนนะครับที่ที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมเนาะอันนี้ก็เราถือว่า อาจะเอาเอาทุกเรื่องแล้วกันเนาะเอาอาจจะเอาทุกเรื่องทั้งเรื่องอ่าการดำเนินชีวิตระหว่างวันหรืออาจจะเป็นเรื่องของคนที่ติดต่อมาหาหรือเราเองอาจจะไปทำงานอาจจะเอาเป็นหลายๆกรณีนะครับในการที่จะมาเรียนนะครูจะ ขออนุญาตนะครับเข้าสู่เนื้อหานะในการเรียนการสอนในครั้งที่หกนี้กันนะอ่ะโอเคตัวอย่างที่หนึ่งอ่าสมมุตินะครับสมมุติอันนี้อันนี้เป็นดวงสมมุติเลยนะ นะครับเป็นดวงตัวอย่างเป็นดวงสมมุติอันนี้อาจจะเขียนขึ้นมาโดยที่อ่าไม่ใช่ไม่ได้ใช้อ่าดวงดาวของณวันนั้นนะครับนี่ก็ก็อาจจะต้องเข้าใจหรือหรือจะเอาดวง ในในวันนั้นๆไหมอ่ะโอเค นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ครูโอจะสอนทั้งทีก็เอาอ่าตามวันนั้นๆเลยแล้วกันนะโอเคครูอาจจะขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อ วันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบอ่าอันนี้ก็จะเป็นสมมุตินะครับอ่าจะมีดวงเป็นอ่าดาวจันทร์อยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตลง อ่าในส่วนของดาวทั้งหมดก่อนนะครับอ่ามีราหูอยู่ตรงนี้มีดาวพฤหัสอ่ามีดาวเกตดาวเสาร์มีดาวพระศุกร์อ่าสมมุตินะครับสมมุติว่านะครับไม่สมมุติแหละวันนี้เป็นวันพุธเลยแหละอ่าวันนี้เป็นวันพุธอ่าถ้าหากว่า มันจะมีใครดีอ่ะสมมติว่าลูกลูกชายเรานะครับมาหาเราในที่ทำงาน นะครับมาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยนะครับเขามาหาเราในช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงสิบหกนาทีอ่าคำถามต่อมาคือบ่ายสองโมงสิบหกนาทีเนี่ยเป็นยามที่เท่าไหร่ของวันวันพุธ นะครับยามนี้เป็นยามที่เท่าไหร่ครับยามที่หกไหม ยามที่หกเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนครับตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงถึงเท่าไหร่ครับบ่ายโมงครึ่งโทษทีถึงบ่ายสามโมงดังนั้นนะครับ สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ยจะอยู่ในยามลำดับที่หกซึ่งเราก็ใช้หลักการเหมือนเดิมครับเราแค่ไปบวกนะครับไปไล่นะครับตาม อ่าลำดับของยามนะครับกลางวันนะครับกลางวันบวกอะไรครับกลางวันบวกห้า สี่ สี่ ห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าลบเจ็ดเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดอ่า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองอ่าเอาห้านะครับ แล้วก็ห้าบวกห้าเป็นสิบอ่าเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดลบเจ็ดเป็นหนึ่งอ่าดังนั้นนะครับดาวเจ้ายามลำดับที่หกของวันพุธเป็นดาวอะไรครับดาวอาทิตย์ อ่าดาวอาทิตย์มา คำถามต่อมาคือเราต้องไปดูว่าวันนี้เป็นวันอะไรอ้าวดาวเจ้ายามเป็นดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นอะไรทางทักษาครับ อาทิตย์เป็นอุตสาหะไหมอุตสาหะแปลว่าการงานแปลว่าความขยันนะครับแปลว่าความเหนื่อยยากแสดงว่าเขามาด้วยเรื่องงานของเขาแน่ๆเลยเนี่ยคำถามต่อมาคือลัคนายามมันอยู่ตรงนี้ นะครับดาวเจ้ายามนะครับก็คือดาวอาทิตย์ไปลอยอยู่ในภพอะไรครับไปลอยอยู่ในราศีนี้ ราศีนี้เป็นกระดุมพระแสดงว่าลูกมาเรื่องเงินแน่ๆมาขอเงินฉันแน่ๆนะครับและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนั้นเนี่ยไปลอยอยู่ในภพวินาศนะครับและดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวพฤหัสบดีมาเป็น อริ นะดังนั้นเจ้าชะตาท่านนี้นะครับไม่ใช่เจ้าชะตาที่ลูกชายของเราเนี่ยมาหาเราในช่วงยามของดาวอาทิตย์ซึ่งยามอาทิตย์เป็นยามอุตสาหะอุตสาหะแปลว่างาน และในส่วนของดาวเจ้ายามคือดาวอาทิตย์ไปลอยอยู่ในเรือนกระดุมพระนะครับดาวเจ้าเรือนกระดุมพระอยู่วินาศดาวเจ้าเรือนวินาศไปออกผลอริออกผลเป็นกระดุมพระวินาศอริแสดงว่าเขานะครับกำลังมีปัญหาในเรื่องเงินนะครับในเรื่องอุตสาหะคือในเรื่องงานเขาอาจจะขายลูกชิ้นนะครับเงินยังไม่พอในการที่จะไปซื้อน้ำมันก็เลยวิ่งเข้ามาขอเงินเราหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็ว่ากันไปอ่านี่คือหลักง่ายๆในการที่จะใช้นะครับอ่าต่อมามาดูดวงตัวอย่างที่สองอ่าดูดวงตัวอย่างที่สองครูอาจจะอ่าเอาวัน <laughs> วันไหนดีอ่ะอาจจะเอาวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบตุลาปีสองห้าหกสี่วันนี้เอาวันอื่นดีกว่านี่วันพุธอีกแล้วอ่าวันที่ยี่สิบสามตุลาสองห้าหกสี่ละกันวันนี้สองปีที่แล้วนะครับเป็นวันเสาร์ครับ สมมุติว่านะครับเราขับรถไปซื้อกับข้าวที่ตลาด นะครับเดินอยู่ดีๆแม่ค้าทักมาหาอาจารย์โอขาเชิญทางนี้หน่อยค่ะอ่ะไอ้แม่ค้ารู้แล้วไอ้แม่ค้ามันมันเรียกอะไรเนี่ยเราลองใช้ยามกาลชะตาทางจันทรคติดูซิสมมุติว่าเราไปในช่วงเช้าเลยนะครับช่วงเช้าเลยคือช่วงไหนครับช่วงประมาณสักหกโมงสี่สิบห้าละกันหกโมงสี่สิบห้าเนี่ยเป็นยามที่หนึ่งยามที่หนึ่งดาวเจ้ายามก็คือ ยามเสาร์นั่นเองอ่าสมมุติยามเสาร์เป็นดาวเจ้ายามนะครับเป็นยามบริวารอ่าครูขออนุญาตมาตั้งดวงกันก่อนนะครับตั้งตั้งดวงของวันที่ยี่สิบสามตุลาสองห้า หกสี่ อ่าอันนี้เป็นดวงจริงนะวันนั้นเลยนะครับอ่ามาดูซิอังคารอาทิตย์อ่าพระศุกร์อยู่ตรงนี้พระเสาร์อยู่ตรงนี้แล้วก็ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ดาวอ่ามฤตยูอยู่ตรงนี้โอ้นี่ยามออกดีนะครับเนี่ย อ่าเพราะอะไรครับเพราะดาวเสาร์ดาวเจ้ายามอยู่ในภพสุภะ ซึ่งมันเป็นสุภะที่เป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงแสดงว่า เจ้าชะตาท่านนี้นะครับกำลังที่จะมีความสุภะมีความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะครับมียามเสาเป็นยามบริวารแสดงว่าเจ้าชะตาเองอาจจะมีบริวารมีคนรอบตัวนะครับให้การช่วยเหลือสนับสนุนจนเกิดความสำเร็จสุภะแปลว่าราชการสุภะแปลว่าศาสนาหรือเขาเองอาจจะชวนเราเข้าไปหานะครับไปขอปรึกษาเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่หรือทำพิธีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับศาสนาก็ได้แต่ถ้ามองในลักษณะอย่างนี้แหมไอคนนี้น่าจะไม่น่าจะมีพิษมีภัยใช่ไหมครับเพราะเพราะอะไรครับเพราะดาวเจ้ายามนะครับเป็นยามเสาบริวารที่ออกอยู่ในภพสุภานั่นเอง เห็นไหมครับนี่คือการใช้ยามกาลชะตาทางจันทรคตินี่คือดวงยามของวันที่ครูยกตัวอย่างนะครับขึ้นมาอ่ะลองเอาวันอ่าวันที่ปัจจุบันซิอ่ะวันนี้วันที่สิบ สิบแปดอ่ะวันนี้โทษทีวันนี้วันนี้วันที่สิบหกนะครับวันนี้วันที่สิบหกตุลาสองห้าหกหกวันนี้เป็นวันจันทร์ อ่าครูลงอ่าเลขของอ่าดาวที่จรอยู่ในราศีจักรในวันนี้ก่อนนะครับวันที่สิบหกเดือนตุลาสองห้าหกหก อ่านี่ครูเขียนอ่าลงดาวก่อนอ่าสอง สาม สี่อยู่ในราศีตุลและดาวเสาร์อยู่ในราศี อ่าราศีกุมอ่ะสมมุติว่าเจ้าชะตาท่านนี้นะครับขับรถไปดีๆมีหมาวิ่งตัดหน้ารถนะครับช่วงประมาณสักอ่าเก้าโมงสิบสองนาทีแล้วกันอ่ะเก้าโมงสิบสองนาทียามนี้เป็นยามที่สองลำดับยามที่สองนะครับโทษทีไม่ใช่ลำดับยามที่สามยามที่สองมันก็คือ เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงตรงเก้าโมงสิบสองนาทีต้องเป็นยามที่สามแล้วอ่ายามที่สามของวันจันทร์อ่าเราก็บวกไปเหมือนเดิมครับเอาสองบวกห้าก็ได้เท่ากับเจ็ด อ่าเจ็ดบวกห้าก็ได้เท่ากับสิบสองก็ลบเจ็ดเป็นห้านะดาวเจ้ายามเป็นดาวพฤหัสบดี อ่า หนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าอาจถูกต้องนะครับยามดาวเจ้ายามเป็นยามดาวพฤหัสบดีและดาวพฤหัสบดีเป็นดาวมูละเอ๊ะไอหมาที่ตัดหน้ารถนี่มันมาสื่อเรื่องมูละเรื่องมรดกที่ดินเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับลัคนายามก็คือ ราศีตุลนะครับ เพราะดาวจันทร์อยู่ตรงนั้น ดาวพฤหัสไปลอยอยู่ไหนครับ ไปลอยอยู่ในภพปัตตนิ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิ มาอยู่ในเรือนลัคนา ดาวเจ้าเรือนลัคคือดาวศุกร์ไปลอยในภพ ลาภะ โอ้โห ปัตตนิตนุลาภะ แสดงว่าในระยะเวลาใกล้นี้ เราเองถ้าโสดอยู่จะมีปัตตนิเว้ย จะมีคนรักเข้ามาตนุเข้ามาใกล้ชิดเราส่งผลให้เราเกิดลาภผล และลาภผลนั้นเนี่ยจะหมายถึงลาภผลที่เรื่องมูลละคือมรดกที่ดินอสังหาก็ได้ ถูกไหมเออ นี่คือดวงยามกาลชะตาทางจันทรคติเขาบอกเอาไว้นะครับ ว่ามันจะมีเหตุปัตตนิตนุและลาภะ และมียามมูลละในการที่จะขยายนะฮะจุดพยากรณ์นั่นเอง อ่าเริ่มสนุกเริ่มสนุกอ่ะเปลี่ยนไปเป็นวันที่สิบเอ็ดตุลาบ้างอ่ะสิบเอ็ดตุลาเป็นวันพุธอ่าสิบเอ็ดตุลาเป็นวันพุธอ่าวันพุธนะสิบเอ็ดตุลาวันพุธอ่าลองลงดวงนะครับที่อยู่ในอ่าดาวที่อยู่ในดวงก่อนอ่ามีดาวเกตอยู่ตรงนี้ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์ดาวพุธอยู่ราศีกันย์อังคารอยู่ราศีตุลดาวเสาร์อยู่ราศี อ่าราศีกุมอ่ะสมมุติว่า เจ้าชะตาท่านนี้นะครับไปไหนดีแล้ว <laughs> เดินไปห้างสรรพสินค้านะครับเดินไปอยู่ดีๆเห็นขอทานวิ่งเข้ามาขอ อ่าพี่ครับผมขอเงินไปกินข้าวหน่อยอ่ะลองจับยามดูซิว่าไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ขอทานคนนี้มันจะจนจริงหรือเปล่าวะหรือมันแค่มาโกหกอะไรยังไงแล้วหรือเปล่าสมมุติว่านะครับเขาวิ่งมาหาเราตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอันนี้เป็นยามลำดับที่เท่าไหร่ครับยามลำดับที่แปดเป็นยามดาวพุธแน่ๆดังนั้นยามพุธเป็นยามบริวาร อ่าดาวจันทร์นะครับอยู่ราศีสิงห์ดาวพุธจุดพยากรณ์อยู่ราศีกันเป็น กระดุมพระซึ่งเป็น เกษตรและก็เป็นอะไรครับเป็นมหาอุดด้วยแบบนี้ไอ้ขอทานมึงมาขอเงินเราเนี่ยแหมมันดูทรงแล้วเนี่ยมันไม่น่าจนจริงนะครับเพราะอะไรครับเพราะ กระดุมพระมันเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดแถมบริวารอีกบริวารแปลว่าคนรอบข้างคนใกล้ชิดอ่าไม่รู้ว่ามาขอทานเพื่อเป็นอาชีพหรือเปล่าอ่านี่คือคนที่ไม่ใช่คนไม่มีเงินนะฮะนี่คือกลายเป็นอ่านี่คือการที่เราใช้ยามกาลชะตาในการที่จะมาสอบอ่าเหตุผลหรือเหตุการณ์ในการดำเนินชีวิตอ่าเห็นไหมลองใช้ให้ดีนะครับดาวเจ้ายามนะครับครูอาจจะไม่ได้เขียนอ่าไล่ยามเหมือนเดิมนะครูอาจจะขออนุญาตพยายามหาให้ไวเพื่อที่จะอ่ามันมายกตัวอย่างให้ให้เร็วขึ้นนะครับอ่าทีนี้มาดูใน อ่ะย้อนกลับไปเดือนที่แล้วบ้างอ่ะสักประมาณเดือนกันยาวันที่ห้าวันที่วันที่สี่กันยาแล้วกันอ่ะวันที่สี่วันที่หนึ่งดีกว่าอ่ะวันที่หนึ่งดีกว่านะวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งนี้เป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันศุกร์วันที่หนึ่งนะเดี๋ยวครูลงอ่าเลขเหมือนเดิมอ่าขออนุญาตนะครับโอ้ดาวศุกร์เป็นราชาโชคร่วมเกตอาทิตย์พุธอยู่สิงห์ อังคารมหาจักรอ่าจันทร์อ่าแล้วก็พระเสาร์ก็ยังอยู่ที่ราศีกุมอยู่สมมุติว่านะครับเข้ามาในช่วงประมาณสักอ่ะเที่ยงสิบห้านาทีแล้วกัน สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทียามลำดับที่เท่าไหร่ครับลำดับที่ห้าเหมือนเดิมครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอันนี้ครูจำไม่ได้อาจจะต้องเขียนบางบางอ่าบางยามจำได้ต้องไม่ไม่เขียนนะฮะอันนี้อันนี้จำไม่ได้ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดลบเจ็ดเป็นสี่อ่าสี่บวกห้าเป็นเก้าอ่าเก้าลบเจ็ดเป็นสองอ่าสองบวกห้าเป็นเจ็ดไม่ต้องลบเลยครับเอามันมาเลยเจ็ดบวกห้าเป็นสิบ สิบสองลบเจ็ดเป็น อ่าเป็นเจ็ดอ่าอ่าลบเจ็ดก็ต้องเป็นเป็นห้าไหมอ่าโทษทีลบเจ็ดเป็นห้าอ่าสิบสองลบเจ็ดเป็นห้าอ่ะ หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้าอ่าถูกต้องยามดาวพฤหัสนะครับยามพฤหัสอ่าเป็นยามมนตรีทางทักษาของวันสมมุติว่า นะครับเราไปทานอาหารนะฮะอยู่ที่ จังหวัดหนึ่งนะครับเห็นเด็กคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าร้านอาหารไม่รู้งอนคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าใส่เสื้อผ้าแหมดูขัดขาดดูเป็นคนที่มึงแต่งตัวเหมือนลูกยาจกเหลือเกินเนี่ยไอเด็กคนนี้เนี่ยแต่เราลองผูกดวงยามดูสิครับว่าช่วงเวลาเที่ยงสิบห้านาทีเนี่ยมันเป็นยามที่ห้าดาวเจ้ายามเป็นดาวพฤหัสพอดีเป็นมนตรีทางทักษะลัคนาอยู่ที่ราศีราศีราศีมีนใช่ไหมครับเพราะจันทร์อยู่ตรงนี้ดาวพฤหัสดาวเจ้ายามครับโอ้โหเป็นราชาโชคอยู่ในเรือน กระดุมพระและดาวเจ้าเรือนจังหวะที่สองคือดาวอังคารมาลอยในภพ ปัตตนิและดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปลอยอยู่ในภพอริ กระดุมพระปัตตนิอริแสดงว่าเจ้าชะตาที่นั่งอยู่หน้าร้านอาหารท่านนี้ จะมีกระดุมพระปัตตนิอริจะมีปัญหาในเรื่องเงินเพราะคู่หรือเจ้าตาจะต้องเสียเงินเพราะผู้หญิงนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กเราตีความยังไงครับกระดุมพระไม่ได้หมายถึงเงินอย่างเดียวหมายถึงอาหารหมายถึงของกินหรือของที่เขาควรได้นะครับมันกลายเป็นปัตตนิอริกลายเป็นมีเพศตรงข้ามหรือคนที่อ่าเป็นพี่สาวนะถ้าเด็กคนนั้นเป็นผู้ชายเนาะเอออาจจะมาแย่งขนมน้องกินแล้วน้องเลยงอนแล้วเดินออกมาข้างหน้า นะหน้าร้านก็ได้แล้วเราเจออ่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาไปเอาไปใช้ได้ ถ้าเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาวิเคราะห์นะครับอ่ามาดูดวงตัวอย่างที่หกนะมาดูดวงตัวอย่างที่หกกันบ้างอ่าเอาเป็นสักเดือนหกแล้วกันอ่าวันที่หนึ่งเดือนมิถุนาสองห้าหกหกนะครับอ่าสี่ห้าแปดลอยในราศีเมษนะครับแล้วก็พระอาทิตย์มฤตยูอยู่ราศีพฤษภอังคารศุกร์อยู่ราศีกรกฎ พระเกศอยู่ราศีสิงห์พระจันทร์อีกแล้วอยู่ราศีตุลพระเสาร์อยู่ราศีกุมนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าอ่าครูนั่งทำงานอยู่ออฟฟิศอยู่ที่บ้านนี่แหละมีคนมาหาครูนะครับในวันนี้นะครับวันที่เข้ามาหาเนี่ยเข้ามาหาในช่วงประมาณสักยามแรกเลยประมาณสักหกโมงสิบห้านาทีอันนี้ดาวเจ้ายามก็ต้องเป็นดาวพฤหัสนะครับยามที่หนึ่งนะฮะก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้ายามเป็นยามบริวารครูผูกดวงยางแล้วครูออกคำถามได้ง่ายๆเลยครับเนี่ยมันเป็นอะไรครับพฤหัสเนี่ยบริวารปัตตนิแสดงว่าลูกเขาอาจจะแต่งงานหรือเปล่าและดาวจังหวะที่สองคือพระอังคารมันลอยในอะไรครับมาลอยในภพกัมมะและดาวเจ้าเรือนอังคารเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยเจ้าเรือนกัมมะมันก็คือลัคนามันกลายเป็นตนุ แบบนี้ออกความพยากรณ์ยังไงครับปัตตนิกัมมะตนุนะครับปัตตนิที่เป็นบริวารบริวารคือคนรอบข้างเออปัตตนิตันปัตตนิกัมมะตนุแสดงว่าเขามาหาเราเนี่ยเขาจะมาขอเลิกปัตตนิเลิกแต่งงานหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้แต่งงานด้วยตัวเองเขาอาจจะมาขอเลิกแต่งงานให้กับใครครับบริวารคือคนที่อยู่ในครอบครัวเขาอ่าอันนี้แหละครับคือสูตรพยากรณ์ง่ายๆที่อ่าหลายคนอาจจะเคยบอกว่าโหหมอดูบางท่านทำไมเขาแม่นจังเลยนะครับไม่ได้ผูกดวงชะตาเลยไม่ได้ดูดวงเลยทำไมเขาถึงรู้ว่าเรามาด้วยเรื่องอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นทริคในการที่จะนำยามกาลชะตาทางจันทรคติไปใช้นะครับอ่ามาดูตัวอย่างที่เจ็ดตัวอย่างที่เจ็ดเนี่ยครูยังเอาของปีหกหกนะครับลองย้อนไปเดือนเดือนมีนาแล้วกันอ่ะวันที่วันที่ห้ามีนาสองห้าหกหกแล้วกันนะครับห้ามีนาพระจันทร์อยู่ตรงนี้ อ่าพระเกศอยู่ตรงนี้แล้วก็ พระเสาร์พระอาทิตย์และพระพุธอยู่ราศีกุมนะครับราศีมีนมีพฤหัสกับพระศุกร์แล้วก็มฤตยูกับราหูอยู่ราศีเมษแล้วก็พระอังคารเป็นประและราชาโชคที่ราศีราศีพฤษภสมมุติว่านะครับไม่สมมุติแหละวันนี้วันอาทิตย์อ่าสมมติว่าเข้ามานะครับเข้ามาหาเราในยามที่เจ็ดยามที่เจ็ดนะฮะเราไล่ไปเหมือนเดิมครับครูจำไม่ได้ถ้ายามที่เจ็ดเนี่ยอาจจะ จำได้ยามที่หนึ่งยามที่แปดยามที่หนึ่ง สอง สามนี่พอได้แต่ถ้ายามที่เจ็ดนี่ต้องเขียนนะฮะอ่าหนึ่งบวกห้าเป็นหกอ่าหกเป็นดาวเจ้ายามที่สอง หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สามอันนี้คือสูตรที่ครูจำ นะครับง่ายๆห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสิบลบเจ็ดเป็นสามอ่าอันนี้ไปอย่างไวนะอันนี้สูตรส่วนตัวนะครับหนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สามเวลาเราใช้นะไล่นะในกรณีดาวเจ้ายามนะแต่บางคนไล่ผูกเหมือนที่ครูผูกก็ได้ครับไล่ไล่บวกกันก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วแต่ความจำของคนแต่ละคน ยามดาวอังคารนะครับพระอังคารเป็นอะไรทางทักษาครับพระอังคารเป็นเดชแสดงว่าเขามาด้วยเรื่องของเรื่องอำนาจเรื่องชื่อเสียงเรื่องความก้าวหน้าในงานแน่ๆนะเพราะอะไรครับเพราะลัคนาอยู่ราศีสิงห์ดาวพระ อังคารเนี่ยกลายเป็นลอยอยู่ในภพอะไรครับ ภพกรรมะซึ่งแปลว่าอะไรครับงานเอ้ยเดชกับกรรมะนี่เข้าเข้าข่ายเลยนะครับแสดงว่าเขาจะมาด้วยเรื่องงานถ้าใครสักคนมาหาเราในเวลาเนี้ยนะครับเข้ามาในเรื่องงานแน่ๆนะครับงานเนี่ยดาวจังหวะที่สองคือดาวศุกร์ไปลอยในราศีมีนซึ่งเป็นภพ มรณะ มรณะเป็นดาวพฤหัสก็เป็นเกษตรกรรมะมรณะติดเดชแสดงว่าเจ้าชะตาท่านนี้กำลังจะย้ายงาน เพราะอะไรครับเพราะอาจจะมีเดชมีเรื่องอำนาจเรื่องชื่อเสียงเขาอาจจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งมันก็เลยทำให้เขาต้องโยกย้ายเรื่องงาน ก็ได้อ่านี่คือตามส่วนตามสูตรที่เราเห็นเห็นไหมครับคนเดินมาหาเรายังไม่ได้ผูกดวงเลยจับยามกาลชะตาทางจันทรคติดูกลายเป็นเราสามารถที่จะนำเหตุและผลมาอธิบายมาออกคำพยากรณ์ได้นะครับ อ่าครูจะเอาดวงตัวอย่างที่แปดเอาเดือนมกราบ้างนะครับอ่ะหนึ่งมกรานี่แหละวันอาทิตย์เหมือนเดิมหนึ่งมกราสองห้าหกหกอ่ะวันอาทิตย์นะมฤตยูจันทร์ราหูอยู่ราศีเมษนะพระอังคารอยู่ราศีพฤษภ พระเกศอยู่ราศีพิจิกพระอาทิตย์พระพุธอยู่ราศีธนูพระศุกร์พระเสาร์อยู่ราศีอ่ามังกรและพฤหัสเป็นเกษตรในราศีมีนนะครับสมมุติว่า เจ้าชะตาท่านนี้นะครับเจ้าชะตาท่านนี้เนี่ยจะมามาหาเรานะ อ่าอาจจะมาใน อ่าสักประมาณสักเจ็ดโมงสิบห้าแล้วกันอะมาหาเราเจ็ดโมงสิบห้า เจ็ดโมงสิบห้ายามที่เท่าไหร่ครับยามที่ยามที่ ยามที่หนึ่งเนาะอ่ายามที่หนึ่งอ่าเป็นยามที่หนึ่ง ยามที่หนึ่ง หกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งอ่ามายามที่หนึ่งยามที่หนึ่งคือยามอาทิตย์เป็นบริวารพระอาทิตย์อยู่ไหนครับพระอาทิตย์อยู่ในภพสุภะซึ่งดาวเจ้าเรือนสุภะคือดาวพฤหัสเนี่ยไปลอยอยู่ในภพวินาศนะครับซึ่งเป็นวินาศที่ได้ตำแหน่งเกษตรแบบนี้แสดงว่า เจ้าชะตาท่านนี้นะครับที่เกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นจนทำให้เราต้องจับยามเนี่ยนะครับมันจะมีสุภาวินาศเจ้าตาเองอาจจะ มีเกณฑ์การอ่ามีเรื่องวินาศคือปกปิดซ่อนเร้นคุณพ่อหรือเปล่า นะครับหรือเจ้าตาเองท่านนี้อาจจะมีเหตุแห่งการที่จะสุภาคือการเรียนวินาศอยากจะหยุดเรียนหรือเปล่าอ่าอยากจะซิ่วหรือเปล่าเนี่ยหรืออยากจะอ่าหนีเจ้านายคนนี้ไปให้ไกลๆเลยแต่บอกเขาไม่ได้เพราะสุภาวินาศอ่าหรืออีกในหนึ่งเจ้าตาเองอาจจะกำลังสุภาไปต่างประเทศแบบที่วินาศคือแบบที่ไม่มีใครรู้ก็ได้ถูกไหมมันจะอยู่ในความหมายของสุภาวินาศนะแน่ๆนะครับอ่าตัวอย่างที่เก้าสมมุติว่านะครับสมมุติว่าครูไปเที่ยวพัทยาแล้วกันนะครับครูไป อ่าครูไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วกันแหมสั่งก๋วยเตี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแม่ค้านะครับสักคนหนึ่งนะครับกำลังนั่งทำก๋วยเตี๋ยวให้ครูอยู่นะครับสมมติว่าแม่แม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บเขาก็ไปนั่งหงอยๆซึมๆอยู่หน้าโต๊ะ ขายก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับครูโอเองก็อาจจะสังเกตดูว่าเอ๊ะพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงนั่งหน้าเศร้าๆหน้าหงอยๆครูอาจจะผูกดวงยามนะครับกาลชะตาทางจันทรคติขึ้นมาสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่สิบมกราคมสองห้าหกหกวันนี้เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารลองดูดวงยามสิอ่าลองดูดาวที่จรนะวันนี้ดูสิครับอ่าอันนี้ลงดาวก่อนนะครับขออภัยจริงๆต้องต้องเตรียมมาด้วยนะครูมาเขียนไว้นี่เสียเวลาเนาะเออ อ่าโอเคดาวพฤหัสสมมุติว่านะครับเขามาใน สมมติว่าครูโอไปไป ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันเอาช่วงกลางคืนบ้างอะเอาแต่ช่วงกลางวันแล้วเกิน <laughs> ตัวอย่างที่เก้าสมมติว่าครูไปกินก๋วยเตี๋ยวประมาณสักสองทุ่มเลยอะไปสองทุ่มตรงเลยนะครับสองทุ่มตรงเนี่ยเป็นเวลาในในยามลำดับที่เท่าไหร่ครับยามลำดับที่สองยามลำดับที่สองบวกอะไรครับอ่ายามกลางคืนบวกอะไรกลางวันบวกห้ากลางคืนบวกสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ดดังนั้นเจ็ดจึงเป็นดาวเจ้ายามลำดับที่สอง นะครับดาวเจ็ดเป็นยามเดชเว้ย เดชแปลว่าชื่อเสียงอำนาจ ดาวเดชครับเป็นอะไรทางลัคนาครับมันอยู่ในภพอริและเป็นเกษตรแสดงว่าเจ้าชะตาท่านนี้ห่วงชื่อเสียงและมีปัญหาเรื่อง หนี้สินกำลังมีปัญหาเรื่องคดีความดาวศุกร์ดาวสหัชชะกัมมะลอยอยู่ร่วมด้วยแสดงว่าอาจจะมีคดีความกับเพื่อนหรือเป็นหนี้เพื่อนหรืองานมีปัญหาเพราะเพื่อนเพราะสังคมมันก็เลยเศร้าไงคนจะเศร้ามันจะต้องมีเหตุมีผลถูกไหมเออแสดงว่าไอ้คนเนี้ยแม่ค้าท่านนี้เนี่ยไปนั่งอยู่หน้าอ่าหน้าหน้าอะไรนะ <laughs> หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งซึมๆอยู่ครูโอมากินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยผูกดวงยามกาลชะตาทางจันทรคติดูไปด้วยว่าเขาเป็นอะไรนะโอ้โหดูสนุกเหลือเกินเพลินเหลือเกินนะครับอ่าตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สิบอันนี้เอาเป็นเดือน อ่าเดือนสิงหาแล้วกันเอาสักวันที่สี่สิงหาวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์วันที่สี่สิงหาอ่ะลงดวงก่อนนะค่อยว่ากันว่าจะเอาเหตุการณ์อะไร เกตกับอาทิตย์อยู่ราศีกรกฎพระพุธพระอังคารพระศุกร์อยู่ราศีสิงห์พระเสาร์พระจันทร์อยู่ราศีกุมนะครับสมมุติว่ามีคนมาหาครูยามประมาณสัก สิบโมง สิบ สิบโมงสิบห้าแล้วกันอาสมมุติมาหาครูอีกแล้วมาดูดวงอีกแล้วเนี่ยไอคนนี้เนี่ยอ่าอันนี้ยามลำดับที่สามแน่เพราะยามที่สาม เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งถ้าเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็เหมือนเดิมครับถ้าจำไม่ได้ก็บวกไปหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดลบเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าลบเจ็ดเป็นสองอ่าดาวจันทร์ทำไมมันแต่ยามเดทวะเนี่ย อ่ายามเดทอีกแล้วเอาเอาเอาสมมุติว่ามาสัก สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีแล้วกันนะเปลี่ยนเป็นยามที่สี่บ้างอ่ายามที่สี่สมมุตินะครับยามที่สี่อ่าสองบวกห้าเป็นเจ็ดอ่าเจ็ดเป็นดาวเจ้ายามอ่าโทษทีกลางคืนต้องบวกสี่นะครับบวกสี่ก็ต้องเป็นหกครับอ่า หกไหม เดี๋ยวนะ หก หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้อ่ะเอากลางวันโทษโทษโทษกลางวันแหมเริ่มเริ่มเบลอเริ่มงงตัวเองแล้วอ่าบวกห้าถูกแล้วครับอ่าเป็นเจ็ดอ่ะเจ็ดนะครับเป็นดาวเจ้ายาม อ่าเจ็ดเป็นดาวดาวเจ้ายามนะครับขออภัยด้วยนะครับเอาแค่ตัวอย่างกลางวันเนาะกลางคืนไม่ไม่ค่อยได้เอาตัวอย่างมาไม่เป็นไรครับมันใช้หลักการเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราหาดาวเจ้ายามของเรื่องให้ได้ก่อนนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวอุตสาหะของวันศุกร์แสดงว่า วัยอ่าเวลาที่จับยามจะต้องเป็นเรื่องงานแน่ๆสมมุติว่า ครูนั่งแท็กซี่นะครับกำลังจะนั่งเข้าไปยังสยามนะครับไปสยามพารากอนแล้วกันตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงอ่าแยกอ่าอโศกนะครับอโศกอยู่นะโอ้โหอีกไกลมากเลยนั่งแท็กซี่รถติดมากเลยนะครับครูก็เลยนั่งชิวๆอยู่นะครับครูเห็นลุงแท็กซี่เนี่ยเปิดกระจกออกมาและดูดบุหรี่นะครับทำหน้าเศร้าสร้อยจ๋อยเหลือเกินครูก็อยากรู้ว่าคุณลุงแท็กซี่เขาคิดอะไรอยู่หรือเขาเป็นอะไรอยู่ในตอนนี้ครูก็ผูกดวงยามกาลชะตาทางจันทรคติดูนะครับสมมติว่าเป็นยามที่สี่คือ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีของวันศุกร์เป็นยามเสาร์ยามอุตสาหะแสดงว่าเขาเหนื่อยนะครับอุตสาหะหรืองานนะครับลัคนาอยู่ตรงนี้นะครับดาวเสาร์ก็จะเป็นตนุนะครับซึ่งดาวราหูคือดาวเจ้าเรือนจังหวะที่สองไปออกผล สหัชชะตนุสหัชชะและดาวเจ้าเรือนอังคารไปลอยในภพปัตตนิแสดงว่าตนุสหัชชะปัตตนิตัวเขากำลังจะสหัชชะไปหาคู่ นะครับหรือไปหาผู้หญิงนะครับสักคนหนึ่งแต่ทำไมเขาเศร้าอาจจะเป็นเพราะอุตสาหะคือเขาเหนื่อยเหนื่อยในงานแต่ยังต้องไปหาคู่อยู่ถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันจะงอนเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้แต่จะอยู่ในความหมายของภพนะครับของดาวที่เราจะวิเคราะห์แน่นอนเห็นไหมครับใช้ดาวนะครับทางทักษะใช้ทักษะมาขัดเกลา มุมดาวเพื่อให้มีคำพยากรณ์ที่สละสลวยเพิ่มมากขึ้นใช้ดาวเจ้าวัย โทษทีไม่ใช่ดาวเจ้าวัยสิใช้ดาวดาวเจ้ายาม <laughs> นะครับในการออกเรื่องราวในการทำนายดาวสองจังหวะนะครับโดยใช้จันทร์เป็นลัคนาถ้าตกวัยจันทร์ก็ใช้ตนุจันทร์เป็นลัคนานะครับถ้าจันทร์อยู่ราศีกุมถ้าตก ยามจันทร์ก็ใช้ราหูเป็นดาวเจ้ายามนั่นเองนะครับง่ายๆนะโอเค หลักๆก็ประมาณนี้ในบทที่หกเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อในการเรียนการสอนในในบทที่เจ็ดกันนะครับนี้ก็บทนี้ก็ประมาณนี้ครับผม